ครับก็ขอสวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูเพลินสบายๆนะครับผมสำหรับท่านที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับผม วันนี้จะนำเสนอเรื่อง ธนบัตรและเหรียญต่างประเทศนะครับผมนำมาให้ชมกันนะครับผม ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับก็เป็นของที่กระผมสะสมไว้ดูนะครับผม เป็นธนบัตรสะสมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ธนบัตรประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวชมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวชมทีละใบเลยนะครับ ใบแรกนะครับเป็นธนบัตร ของประเทศ กัมพูชานะครับผม ก็ประเทศเพื่อนบ้านเราเองนะครับ เป็นธนบัตร หนึ่งร้อยเรียวนะครับ ก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับสวยนะครับผม ก็ ก็สะสมไว้ดูครับผม สวยนะครับผม ยังใหม่อยู่เลยนะครับ แบงค์นี้ หนึ่งร้อยเรียวครับผม สกุลเงิน ที่เรียกของประเทศกัมพูชาที่ใช้ก็ หนึ่งร้อยเรียวหรือหนึ่งร้อยรินนี่แหละครับผมผมก็ไม่แน่ใจ ครับผม คือไม่ได้มีความรู้เท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่า สะสมไว้ดูครับผม เป็นธนบัตรประเทศกัมพูชานะครับ หนึ่งร้อยนะครับผม สวยนะครับยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผม ก็ ใส่ซอง พลาสติกใสนะครับ รักษาสภาพนะครับผม ใบต่อไปครับผม ใบต่อไปก็ เป็นธนบัตรห้าร้อย นะครับผม ธนบัตรใบนี้น่าจะเป็นของประเทศ ประเทศกัมพูชาเหมือนกันครับผม ประเทศกัมพูชานะครับ ห้าร้อย ห้าร้อยเรียวหรือห้าร้อยรินเนี่ยนะครับสกุลเงินครับไม่แน่ใจว่า เรียกว่ายังไงนะครับผมผมก็ไม่ ชำนาญครับผม เพียงแต่ว่าสะสมไว้ดูนะครับผมสวยนะครับผม ใบต่อไปครับ ใบต่อไป ก็ ประเทศกัมพูชาเหมือนเดิมครับผม หนึ่งร้อย ครับผม โอ้มี ปากกาเขียน อักขระอะไรไม่รู้ครับตรงนี้ แต่ใบนี้ค่อนข้างเก่านะครับ ก็สวยนะครับผมสะสมไว้ดูครับ ใบต่อไป เป็นธนบัตรหนึ่งพัน หนึ่งพันจากนะครับผม ของประเทศเมียนมานะครับผม หรือประเทศพม่า นะครับผม ก็เป็น สวยงามนะครับผมออกแบบได้สวยงาม หนึ่งร้อยจากหนึ่งพันจากครับผมของ ประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่านะครับผม ก็โทนสีเขียวนะครับผม ก็สวยดีนะครับ ใบต่อไป ใบต่อไปเป็นหนึ่งพันกีบนะครับผม ของประเทศลาวนะครับผมสาธารณรัฐประชาชนลาวนะครับ ก็สวยนะครับผม สวยเหมือนกันนะครับหนึ่งพันกีบครับผม สกุลเงินกีบนะครับ ใบต่อไป ก็เป็น เหมือนเดิมครับเหมือนกับใบที่แล้วครับ หนึ่งพันกีบของประเทศลาวครับผมสาธารณรัฐประชาชนลาว ก็สวยครับ คือเป็นธนบัตรที่ผมสะสมไว้ดูนะครับผมผมชอบสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตร พระเครื่องหรือของสะสมนะครับผม ที่หาได้ผมก็จะเก็บมาสะสมนะครับผม ต่อไปเป็นเหรียญนะครับผมอันนี้ห้าสิบ น่าจะเป็น เหรียญประเทศญี่ปุ่นนะครับผมนี่ ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าท่านใดพอทราบก็คอมเมนต์ได้นะครับผม คือผมก็ไม่ชำนาญนะครับผม นี่ครับ เหรียญเหรียญรูนะครับผม น่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับผมห้าสิบเยน ครับก็สวยนะครับ ออกแบบลายดอกไม้ ครับต่อไปครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญประเทศอิสราเอลนะครับผม ครับผม อิสราเอลครับเหรียญประเทศอิสราเอล เหรียญไม่ใหญ่นะครับเหรียญ มนๆเล็กๆเองครับผม ก็สวยดีครับ เหรียญต่อไป เหรียญนี้ ปีหนึ่งเก้าแปดสาม เป็นเหรียญประเทศฟินแลนด์นะครับผม ยี่สิบ เป็นเนียหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็อ่านไม่ค่อยออก แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญเหรียญประเทศฟินแลนด์นะครับผม ปีหนึ่งเก้าแปดสามครับก็สวยครับ สวยงาม เหรียญต่อไป เหรียญนี้ น่าจะเป็นเหรียญของประเทศญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับผมถ้าไม่ผิดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม เพราะว่าถ้าตัวอักขระหนังสือแบบนี้ไม่ญี่ปุ่นก็ แถวแถว จีนไต้หวันนี่แหละครับผมแต่ไม่แน่ใจนะครับผม ถ้าท่านใดทราบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม เพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ แต่น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับผมคิดว่านะ ถ้าตัวอักขระหนังสือแบบนี้นะครับผม ก็สวยครับ เหรียญต่อไป เป็นเหรียญใหญ่นะครับผม ปีหนึ่งเก้าห้าแปด เหรียญนี้เป็นเหรียญประเทศ ออสเตรเลีย ครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญประเทศออสเตรเลียนะครับผม สวยนะครับไม่แน่ใจว่าเนื้อเงินหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า หนักนะครับผม น้ำหนักหนักนะครับตึงมือนะครับผม ถ้าท่านใดพอทราบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ปีหนึ่งเก้าห้าแปด ไม่แน่ใจว่าเนื้อเงินหรือเปล่านะครับหรือเนื้อนิกเกิลนะครับผมแต่น้ำหนักตึงมือนะครับ ตึงมือเลยครับผม สวยงามมากครับ เหรียญต่อไปเหรียญนี้แน่นอนครับ น่าจะเป็น เหรียญ ไม่ประเทศจีนก็ไต้หวันนะครับแบบนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับไม่ได้หาข้อมูลนะครับผม นำมาให้ชมนะครับผม ถ้าท่านใดพอรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ก็สวยนะครับผม น่าจะเป็นเหรียญประเทศจีนนะครับผมถ้าตัวอักขระหนังสือแบบนี้นะครับผม ถ้าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าท่านผู้ชมพอรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม เหรียญต่อไปเป็นเหรียญเล็กนะครับผม ปีสองพันเจ็ดนะครับผม เหรียญประเทศแคนาดานะครับผม สวยงามนะครับผม ปีสองพันเจ็ดเหรียญเล็กๆนะครับผม เหรียญประเทศแคนาดา สวยงามครับ เหรียญสุดท้ายครับผม ปีหนึ่งเก้าเก้าหก เหรียญประเทศสิงคโปร์นะครับผม สวยนะครับยี่สิบนะครับผม ยี่สิบเซนนะครับผม ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ twenty เซน ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็คอมเมนต์ มาบอกได้นะครับผม ผมก็ไม่ได้ศึกษาไม่ไม่ไม่ชำนาญนะครับผมเพียงแต่เป็นของสะสมกันนำมาให้ ทุกท่านได้ชมเพลินๆนะครับผม ครับสวยดีครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับซึ่งจะมีของสะสม หลายๆอย่างนะครับที่นำมาให้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันชมนะครับผม ก็ วันนี้ก็สวัสดีครับผม